ทำไมเขมรต้องส่งหน่วยรบพิเศษ บี เอช คิว มา ก็เพราะข้อตกลงหยุดยิงที่ใช้กันทั่วโลก ระบุชัดว่า ใครคุมพื้นที่ก่อนเวลาเส้นตายหรือ deadline พื้นที่นั้นจะตกเป็นของฝ่ายนั้นทันที ไม่มีข้อแม้ ไม่มีการคืนหลังเวลา สมมติว่าเขมรยึดปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องอานม้าได้ก่อนเวลาเที่ยงคืน ทุกจุดนั้นจะกลายเป็นของเขมรทันที และเราจะไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง นี่แหละคือเดิมพันของชีวิตทหารไทย ทำไมรอสามเอ็ดรออถึงยอมบุก ยอมแลก ยอมเจ็บยอมตาย เพราะถ้าไม่ยึดกลับคืนก่อนเวลา เราจะเสียพื้นแผ่นดินไทยไปตลอดกาล ถ้าหยุดยิงโดยเสียพื้นที่ เท่ากับความพ่ายแพ้โดยถาวร นี่คือเหตุผลที่ทหารยอมแลกชีวิตเพื่อให้ไทยยังคงเป็นไทย ขอคารวะทหารกล้าจากหัวใจ
ขอสดุดีกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ และทหารหาญทุกเหล่ากอง รวมทั้งหน่วยงานตชดและทหารพราน ที่ยอมตายถวายชีวิต เพื่อแลกมากับผืนแผ่นดินไทย และยอมตายเพื่อรักษาแผ่นดินไทย อธิปไตยของชาติไทย ให้ลูกหลานต่อไป